ครับคลิปนี้ก็ขอ คุยเรื่องการลากพ่วงนะ ไปเจอคอมเมนต์ใน ช่องหนึ่งช่องของช่อง YouTube ช่องหนึ่งเนาะ ของ Smile Rider นะครับผมก็ คลิปนั้นก็เป็นคลิปที่ กลุ่มลากพ่วงนะไปออกทริปนอนกลางเต็นท์พูดคุยกันนะครับ ก็ มามันเป็น คำพูดเกี่ยวกับกฎหมายใช่ไหม ก็อย่างที่เข้าใจนะหรือว่าเขาไม่เข้าใจไม่รู้หรือว่าเขาไม่รู้เลยด้วยซ้ำนะครับว่า กฎหมายเกี่ยวกับ พ่วงของจักรยานยนต์เนี่ย ในประเทศไทยเนี่ย มันมีเพียงแค่ของรถพ่วงข้างนะครับผม มีเฉพาะของรถพ่วงข้างเท่านั้นที่มีกำหนด ของ การอนุญาต ของรถ จักรยานยนต์พ่วงข้าง นะครับก็อย่างที่ทุกคนเคยเห็นบ่อยๆเลยรถพวกขายอะไรไส้กรอกอีสานรถขายส้มตำอะไรพวกนี้ นะครับ แม้แต่อาหารตามสั่งก็ยังมีเลย <laughs> ลากถังแก๊สกันโอ้โห <laughs> นั่นแหละ แล้วทีนี้มาถึงกรณีไอ้รถพ่วงหลัง รถลากพ่วงหลังเนี่ย ยกตัวอย่างอย่างรถของผมเนี่ย <coughs> ที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ คือในข้อกฎหมายเนี่ย มันไม่มีเลยจะเรียกว่าสุญญากาศเลยด้วยซ้ำนะครับผม เนื่องจากรู้สึกว่าสมัยแต่ก่อนคงไม่มีกรณีเกี่ยวกับรถพ่วงหลังเนาะในตามท้องถนน นะครับ มันก็เลยยังไม่มีนะครับ ไม่มีข้อกำหนดนะครับเพียงแต่ว่า ในการใช้งานจริงๆเนี่ย ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรอะไรพวกเนี้ย เขาจะมี แค่ขอความร่วมมือเพียง ให้มีสัญลักษณ์บ่งบอกว่า สิ่งนี้คือรถพ่วง นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นการห้อย การผูกผ้าแดงหรือ อะไรต่างๆอะไรก็ได้ที่เป็นสัญลักษณ์ที่ว่าให้เห็นว่าเป็นรถพ่วงนะครับอย่างรถของผมนี่ก็จะมีเป็นป้ายเลยนะ มีทั้งไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟหรี่นะครับผมมองเห็นชัดเจน นะครับ ส่วน <coughs> ข้อ การกำหนดต่างๆก็ไม่มีนะครับเพียงแต่ว่าเขาขอความร่วมมือแค่นี้เอง อย่างรถคันนี้ของผมเนี่ย ลากไปแล้ว ไปจังหวัดแพร่ไป ภูทับเบิกไปเขาใหญ่ไป แก่งคอยไปที่ต่างๆวิ่งในกรุงเทพนะครับเจอด่านตรวจจราจรมากมายเลยนะครับผม เขาก็ไม่ได้โบกอะไรนะครับเพียงแต่ว่าแค่มีแบบ ตามที่ผมบอกแหละมี การให้ความร่วมมือในการแสดง ที่ตัวรถว่าตัวเนี้ยคือรถพ่วงนะ ก็ อย่างที่เข้าใจคอมเมนต์หลากหลายนะคอมเมนต์หลากหลายที่เกี่ยวกับเนี่ย อันตรายอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ เขาคงยังไม่ได้เปิดโลกมองไปถึงต่างประเทศอย่างเช่น ในประเทศสหรัฐนะครับ ก็มีนะมีเยอะ ลากพ่วงท่องเที่ยวอะไรพวกนี้แคมปิ้งนะครับมีเยอะเลย ก็ตามรูปที่เห็นนะ ส่วนเรื่องความปลอดภัยของตัวรถพ่วงนะ เชื่อว่า เพื่อนๆที่ ใช้งานรถพ่วงเขามีความปลอดภัย ของเขาอยู่แล้วแหละนะครับเชื่อว่า ทุกคนก็ต้องทำระบบที่ดีออกมาในการลากพ่วงนะก็เพื่อความปลอดภัยของตัวเองด้วยนะครับ ก็อย่าเพิ่งไปตัดสินเขานะครับ คิดอะไรให้มันแบบนอกกรอบหน่อยนะ ก็มัวแต่คิดแบบ อย่างนั้นอย่างนี้นะมันเหมือนไอ้พวกแบบ ยังไงไม่พัฒนา ไม่ยอมรับความแตกต่างอะไรประมาณนี้ไม่เกิดการพัฒนานวัตกรรมเกิดขึ้นนะ เพราะว่า เชื่อว่านะทุกคนที่ลากพ่วงขับรถลากพ่วงขี่มอเตอร์ไซค์ลากพ่วงหลังเนี่ย ทุกคนมีความปลอดภัยอยู่ในตัวอยู่แล้วแหละ ไม่ขับขี่แบบ ยังไงนะ แบบพวกแว้นอะไรพวกนี้ ผมคิดว่าไม่น่าจะใช่นะครับผม <laughs> เนื่องจากมันก็ต้องรู้ตัวว่าตอนนี้กำลังขับขี่รถอะไรอยู่นะครับ นอกเสียจากว่าไอ้พวกบนท้องถนนจะวิ่งเข้ามาหาเข้ามาชนเราแค่นั้นแหละ นะ <laughs> อย่างที่ผมวิ่งอยู่ทุกวันเนี้ยผมก็วิ่งอยู่เลนซ้ายนะ จะขึ้นเลนขวาก็เฉพาะแซงเท่านั้นแหละนะครับ อ่ะทีนี้ก็มาดูความปลอดภัยของทุกคน ของรถบางท่านนะที่ มีการติดตั้งระบบ อะไรบ้างก็น่าจะเหมือนกันหมดนะระบบเบรกนะทุกคนตัวรถพ่วงก็มีเบรกกันนะครับ ก็มาดูรถพ่วงของผมนะ มีดิสเบรกทั้งสองล้อเลยนะนี่นะครับ ทุกคนก็ตั้งใจให้ทำให้ดีที่สุดเพื่อความปลอดภัยอันนี้มีกันสะบัดด้วย นะครับ นี่นะ ที่เห็นเป็นเพลาของอันนี้เป็นเพลาของ ATV นะที่ผมเลือกมาใส่เพื่อว่าต้องการให้มันรับน้ำหนักได้มากขึ้นนะครับ แต่เพลาอะไรมันก็ใช้ได้หมดแหละมันก็มีความปลอดภัยหมดทุกคนที่ทำรถอ่ะ เขาคำนึงถึงความปลอดภัยอยู่แล้วนะ ก็พยายามหน่อยนะพยายามหน่อยในเรื่องเกี่ยวกับความคิดกับสิ่ง นวัตกรรมอะไรเหล่านี้นะครับ นะ ถ้าอยากจะแบบขัดขวางจริงๆอ่ะพวกคุณที่ต่อต้านที่พวกคุณที่เห็นต่างอ่ะไปร้องที่ขนส่งเลย ให้มันเกิดไอ้ข้อกฎหมายออกมานะครับ นะผมก็จะได้ไปยื่นเรื่องขอใบอนุญาตจดทะเบียนให้ถูกต้องอยู่แล้ว <laughs> ผมเป็นคนที่ไม่แพ้นะ นะครับ อย่างรถพ่วงคันนี้ อันนี้คือเป็นรถพ่วงของรถไฟฟ้าของผมนะ ไอ้รถไฟฟ้าของผมเนี่ย ผมก็จดทะเบียนถูกต้องมาตามถูกต้องตามกฎหมายเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เป็นอะไรที่ อะไรนะที่เกี่ยวข้องตามกฎหมายเนี่ยผมก็พยายามให้มันถูกต้องที่สุดนะครับนี่เห็นระบบความปลอดภัยของผมไหมระบบเบรกนะครับ โอเคเท่านี้แหละก็กลับไปคิดกันใหม่นะ คอมเมนต์ได้นะ